ไม่เราก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยลืม
พยายามใส่ไปเลยว่า ไม่
ใช่
เจอได้ไงมันไม่ใช่เจอกันง่ายๆ
สีป่ะพวกปากสีไม่ใช่เนาะ
อ๋อเป็นบชปสเลย
เรามาร่วมงานกับ
กองบัญชาการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด
อยู่บนดอยนะครับ
อ๋ออยู่ชุดเดียวกันนี่เหรอ
ครับ
เผื่อเราไม่ได้มาแถลงข่าวแต่อาจจะไปยืนคุยยืนถามหน่อยเวลาเขามาส่ง
มันอยู่ในบก.ควบคุมปสหรือบก.สีแม่ แล้วก็ฝ่ายปกครอง อำเภอ แม่ฟ้าหลวงตำรวจภูธร
นะครับ ทางบก.ควบคุมบก.สีแม่นะครับพร้อมด้วยฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดถึง เจ้าหน้าที่ หน่วยทหารนะครับร้อยมนะครับได้ทำการ พบ กล่องต้องสงสัยนะครับโดยทำการตรวจก็พบ
นี่เหรอ
ครับ
11 กล่อง
จำนวน11กล่อง กล่องละ100,000 เม็ดนะครับจำนวน 11กล่อง
กล่องละ 100,000
ครับก็ประมาณ1 ล้านกว่าเม็ดครับ
1,100,000 เม็ดเศษ
ครับ
ในวันนี้วันที่ 15 มีนาคมเวลาประมาณ 11:30 น.ก็หน่วยกองกำลังผาเมืองโดย กองร้อยทหารม้าที่ 1 บก.ควบคุม 1 ร่วมกับ ก็ได้ร่วมกัน ดำเนินการตรวจสอบร้านสถานประกอบการรับส่งพัสดุหรือโลจิสติกเนี่ย ก็ในพื้นที่จับกลุ่มในวันนี้ก็รวมแล้ว พบยาเสพติดทั้งสิ้นเนี่ย 11 กล่อง กล่องละ 100,000 เม็ดนะครับจะบรรทาง โลจิสติกนะครับข้างในก็เป็นทั้งหมดเป็นยาบ้า ทั้ง 11 กล่องรวมแล้วประมาณ 1,100,000 เม็ดเศษ ขยายผลติดตาม ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งและผู้รับซึ่งผู้รับมีหลายเจ้านะส่งเข้าไปในตอนในของประเทศ อ้าว
ของอำเภอไหม อย่าบังนะเถอะ
เป็นเมตรนะครับ
ถามเอนี่มาจากไหนรู้ไหม เอาเดินไปเลย